ใครถูกเริ่มก่อนนะ
ครับ
ครับผมทอยครับ ออกแปดครับผม
โอ้
อันนี้คือใครเริ่มก่อนนะ
ผมเริ่มผมเริ่มก่อน
เอาเลยครับ
อ่า รอบรองชนะเลิศแข่งชิง Seed Player ครับระหว่าง
ของดี
พี่ป้องแล้วก็พี่ตังเลยที่พี่ตังเริ่มก่อนครับ
เริ่ม turn ครับผมรอ
สังเกตที่ playmat นะครับ seal อยู่เลย
รอ
ซิว
เออทำอะไรไหม
คาตาไลไม่ใช่
ทำไรเคาน์เตอร์อะทำอะไรได้อะ
เฮ้ย
ใช่สองจุดสอง
ชาร์จรอ
ไม่มีตัดเวทอยู่นั่น
อ่า
เอาไหมอ่ะใช่
ไดเมนชั่นอี
อ่าตอนเคาน์เตอร์ชาร์จสองจบ
เจอเลยครับ
ใช่ไหมใช่
ได้ระเบิดระเบิดไอเทม
อากาเบงเข้า
ยังมีนี้
คอร์ดในครับผมได้จั่ว
ยังมีนี้
ไม่เป็นไรเอาเลย
ใช่สองจุดสอง
ระเบิด ระเบิดสำเร็จได้ไลท์เกตจั่ว
อ่ะใบที่สามแล้ว
เอาเลยครับ
ประกาศสกิลครับทิ้ง
อืม แอคทีฟเฟสครับผม
เปิดสาม
เอาเลยครับผม
เคาน์เตอร์
สามนามี
ได้จั่วแล้วก็
อ่าไม่ทำอะไร
ไม่ทำอะไร
อีเวนต์นางฟ้าทั้งหมดบวกห้าพันแล้วก็ไม่ถูก
โอเวอร์เทิร์น
เอาเลยเอาเลย
ทำลาย
ทิ้งมือ หยิบแม่หนึ่งใบมาวางทับโดยไม่ต้องจ่ายคอสบัดดี้ขอ
มีบอล
ต้องจากความสามารถครับผมโม่สี่หนึ่งใบมือที่เหลือสามารถเอาเข้าโซได้
เออลืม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 
วันไหนดี
โอเคไว้ไหน
อ่าไว้ล่างไว้ล่างไว้ล่าง
กันยก กันกันทำลายใช่ไหม
โอเค
การทำอะไรอย่างเดียว
เดี๋ยวไว้มันตัดเวทอีกใบไม่เอา
หนึ่งสอง
หนักรู้อ่ะ
สาม สี่หนึ่งใบขึ้นมือ
เชิญเกต
ใบนี้
โอเค
แล้วก็ใบนี้ครับผมเนื่องจากลงหลุม
ตัดเวท
อ่าเข้าโซ เข้าโซจากหลุมเจ็บหนึ่ง
ไม่ใช้หรอก
หยิบใครก็ได้ที่ไม่ใช่ชื่อตัวเองขึ้นมือจากโซแจ็ค หยิบเป็นรอยัลทีขึ้นมือ
ครับผม
อืม ลงไว้ที่ตัว
แล้วก็ skill ว่าผมถอด soul ได้ triple กับ counter attack
ทำอะไรไหม
ไม่ไม่บอก
final phase เลย
ระเบิด
Impact Call ผมได้ผมโม่สอง ตอนนี้โอ้ทำมาแล้วคอร์สไม่มี คอร์สโวเข้าโซ แล้วก็ skill เจโอเดอร์เจ็บหนึ่งลอตโวขึ้นมือ
โอเค
โคตรน่ากลัว
โอเค
อืม
ตอนนี้มีกันถอดกับตัดเวท
โอเค
ผ่าน turn แล้ว
แปดร้อย
เอ้ย
เฮ้ย เปิดมาก็เอาเลยเหรอ
แน่นอนแน่นอน
ล็อกมันเนี่ย
ลงโกคุ
ดูมันแลบลิ้นใส่ผม
เอ้ยเหรอ
อ่าตอนรอนทีเลยไม่ให้ย้อน
ไม่ใช่
อ่าโกคุ
มีลบคอร์สยัง
จ่ายสองเกตเมื่อกี้มอนระเบิดลงดรอปไป
อ๋อ อันนี้ทำบอกมันขึ้นว่า
ทำลาย
ทำลายโอเค
ข้างๆตึงตรงนี้เครียด
ไม่ไม่ถามถามว่าคอร์สเฉยๆ
อืม
ใช้จะใช้อยู่แล้ว
ส่ง
ตึงเครียด
เอาล่างทันทีอ่าส่ง
แล้วคุณวีรอยตีกับตัดเวท
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
<coughs> ก็เถอะ จั่ว
ลง เราไม่ได้ร้อย
เดเฟครับ
ไม่ได้เลี้ยวไม่ได้เลี้ยว
ทีแล้วลืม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 
ครับผม
มาได้เลย
ใส่กระดิ่ง
มา
กระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งอ่าไม่ทำอะไร
อายากระดิ่งติ้งตองติ้งตองนะฮะ
ตีกลางอ่า
เอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวถามก่อนมีเพนไหมมี
ตีกลางอ่ามาก่อนตีก่อนตี
โอ้ข้าวจะ
เพนไหม
ไม่มีเพนสักตัวเออ
ชาร์จจั่ว
เอาเลย
ตัวนี้มีเพนเพนสาม
อืม
มีริปเปิล
คิดก่อน
เอาเลย
ให้ไม้จั่วสอง
หนึ่งเกียรติหนึ่งเลือดตัดเวทครับ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ทำอะไร
โอเคครับ
โอเค
มาเลย
โอเคอีกรอบหนึ่ง
ตี
เอาเลย เอาเลย
เก็บตัว
โอเค
จบการต่อสู้ครั้งแรก
ดีดรอ
โอเคโอเค
เอาเลย
เอาเลยเอาเลยไปละ
ก็เทิร์นจัว
ต่อเตินจั่วด้วย
รออยู่ไหนวะ
ไม่รู้
การทำลายสองใบเลยนะ
ไม่มีกันใบอะไรตอนนี้
กันอ่าใช่เป็นไอ้นี่กันทำลายหมดเลยแต่
ไม่มีไม่มี
เจ๋งเกรง
ยกได้
อ่ะสลายคอร์ส
อีเวนเท่าไหร่วะ
หมื่น
เอาหมื่นหมื่นต่อหมื่น
เอาเลย
เย็ดที่ จบเทิร์น จบเทิร์นครับ
ดูเทิร์น draw
ขอโซ่นอน
ผมเล่นแวนการ์ดผมเล่นตรงนี้เหลือแคลอะไรมาก
ตัวการ์ดหนึ่งใบ
charge
ภาควีที่เล่น
ตุ้ม
draw
จริงๆอย่างเนโอหนึ่งแล้วอะ
อ่าเนโอเงือก
เปิดสี่
เอาเลย
ทาจิจะมีไหมไม่มีเลยเนี่ย
มีไทจิแล้ว
ลงมา
อ๋อ
แล้วก
ประกาศสกิล
็ อ่าเจเนซิส เจเนซิสเดี๋ยวภาคต่อไปเอ้ยเดี๋ยวขึ้นปีสองมันเป็นสายผู้ชายก็เริ่มคิดจะไม่สนใจแล้ว
อืม ทิ้ง ยกไอเทม
แต่ว่าแต่ว่าสายเก่ามีสายแรกมีใช่ไหม
ยกการ์ด
อ๋อโอเค
ทิ้งมือหนึ่งยกการ์ด
พื้น
แล้วสายเก่ามันจะมาเติมเป็นบล็อกแยกต่างหากไหมมีไหม
เวอร์เวอร์เวอร์กดอีกรอบ ยก
น่าจะแซมอะไร
เวอร์ละเวอร์ละ
เล็กๆตามบล็อกไอ้
อืม
แปดละ
ผู้ชายนั่นแหละแต่ว่า
อืม
ถ้าไม่สนใจก็คงไม่ซื้อ
ลิงก์กลาง
ไม่ต้องซื้อหรอกน่าจะมีเป็นโปรโม
แปดคิด
ถ้ามันเป็นจุดเล็กอะนะ
เดี๋ยวเลยก่อน
เอาก่อนตีก่อนตีก่อนตีครับ
ก่อนตีก่อนตี ขอ
อ๋อแต่คือชุดใหญ่มันจะเป็น
โง่
ตัวที่สาม
ผู้ชาย
แค่นั้นใช่ไหม
คือเป็นเผ่าใหม่เลย
ยอมเลยยอมเลยเกมสอง
โอเค
อ๋อหนึ่งศูนย์ครับผม
แล้วก็พลังเกียร์สาม
แล้วก็อันนี้ดูด
อ๋อไม่กดโซกาใช่ไหม
อี
ก็
โอเคครับอาตาสองฝั่งนี้ขอเริ่มก่อนครับ
ไอตัวนะ
เอาเลย
เริ่มเตือนครับ
แม่งลอดหาย
Draw Charge and draw
สองขี้โง่แล้วจบคืน
เทิร์น draw
สองเกียร์เสร็จแจ็ค
อะไรครับผม
สื่อแจ็ค
charge and draw
โอ้ย โอเวอร์คิว
เฮ้ย
ดูเหมือนดวงผมมันจะหมดแล้ว
ได้ตัดครับพี่
จริง
โอเค
ไอไอภาคใหม่ของรอบมันก็มีคอนเซ็ปต์เหมือนไอ้นู้นเลยนะบริสเคออสเลยคือมีไอพวก
ใบที่สามแล้วน้องเอ้ยเดี๋ยวนะ ใบที่สามแล้วเอาเลย
อะไรนะไอ
เฮ้ยทำไมอะ
ไอพวกเพื่อนพระเอกกันไอตัวมอนมอนเตอร์มาเป็น
เราเคาน์เตอร์ไปนี่ก่อน
ทำไม
ล้อนะ
ชาร์จสองจุดสอง
เอาเลยจัวสอง
สเต็ปเหมือนเคออสเป๊ะ
ฟาร์มเหมือนกันเนี่ย
ลิเกอร์
มันคือการฟาร์มล้อของพวกเรา
เอาเลย หยิบมังกรกระดูก หยิบ
คิดแป๊บนึง
ไม่พี่ตีแรงจังอะ
ลง ไม่รู้เหมือนกันจั่ว โอ้เหี่ยวมาพอดีเว้ย
พี่ตีโคตรแรง
บัดดี้คอ
ไล่ชาร์จหนึ่งเกตแล้ว
เวอร์เวอร์เวอร์
อ่าพี่ไม่ต้องสั่งให้
ก็
เอ เจ็ด F เอ เจ็ดพันอ่ะเพราะว่ามันใช้
ใบ
F เอ เจ็ด
โอ้โห
ไหนดี
เดี๋ยวทำลายแหละ
เอฟ อี ติดได้แล้วตอนนี้
ใบนี้เข้าโซ
ไม่มีส่งติงอะไรเลย
ผมผมทำลายแล้ว
เอ เจ็ดเอฟ
เอาเลย
อี
เกรงใจเกรงใจ
ถอดโซ่ครับฮิวหนึ่งตัวสอง
ใช่ใช่คือคือ
ได้ไปดิ
เอ เจ็ดเอฟ
แล้วนะ
อีอ่ะเอาไปติดเอาไปติด
เอาเลยเอาเลย
เอ เจ็ดพันไม่ได้นะแต่ เอ เจ็ดพัน
เมา
เอา เอ
อ่า
แล้ว
เจ็ดเอฟ อีติดได้ไงมันเลยทีเดียวจบเลย
ตกดอกจากโซ่ ชาร์จสองเกต
A
มาเลย
เอ เจ็ด เอฟอี เอ แปดพันอ่า เอเจ็ดพันคือใช้
เอฟเฟกแล้ว
เอาเลย
เอ เจ็ด
สาม
ครับ
ไม่ตีด้วย
เอเจ็ดเอฟ
damage ครับ
อีตัวเดียวเลย
เอาเลยเอาเลยไม่ไม่ตี
โอเคไม่ทำไร
ไฟนอลไหมอ่ะ
ไฟนอลบาย
ไม่ทำอะไร
อ่าคิวก่อน
over turn
ใช่ใช่
ว่าเดี๋ยวครั้งนี้เลย
เออ
ครับ
เขาจะจั่วอยู่เกินได้ไหม ไม่มีอะไรทั้งสิ้นจะไม่รู้เขาจะจั่วอะไรได้
แล้วทำไมบอร์ดก็มีแค่นั้น
คือส้นตีนมาก
ไล่
ไหนไหนโอ้โหน่าสงสาร
ไล่
ลงจากสกิลโมฟรี
ตัวสอง
เอาเลยครับน้อง
เกตตัว
สองสามสี่
แป๊บแป๊บฟาร์มดอกเมนจูแป๊บ
เฮ้ย
เอาเลยครับน้อง เฮียนางฟ้าเล่นเบนโจ
คิดแป๊บนึง
มัน
มีทุกอย่างจริง ไอ้เฮียสมดุลจังครับ
ตัวสอง
ได้เบนโจ
เก่งๆรอบร่างจัง
เอาไปเคออสอ่ะ
ดิกกระจอก
อะไรอ่ะ
นับแป๊บนับแป๊บ
เวลาทีขึ้นมือ ที่เหลือเข้าสู่
นี่เกนับจริงด้วยว่ะ
เจ็ดใบอยู่เลยรอก่อนรอก่อนอีกนิดนึงอีกนิดนึง
มีแค่กันถอด ไฟนอลฟิตไฟนอลฟิต
เชิญเลยครับ
ผ่านเลนครับ
เฮ้ย ชัวร์
ติดเป็นเท่าไหร่อ่ะโอ้โหหกพัน
จะจั่วมีเฟสครับผม
ขึ้นมือ
ครับผม
ขอกระดิ่งหน่อย
ตี
ตอนกระดิ่งชั้นสามจุดสาม
สองพันไฟแปะ
ได้ได้ได้
โอ้โน
ลงมาทิ้ง เปิดสี่ โอ้โห
โอโทระครับผม
โอ
ครั้บผม
เป็นไงขึ้นไหมรถ ถ้าถ้าถ้ารถยังไม่ขึ้นเราคุยกันได้
สองใบขึ้นมือสองใบเข้าเกต
ขออีกครั้งหนึ่งครับผม
เอาเลยครับ
ได้เกตคอร์สได้เกตได้จบ อ่ะสองใบไหม
จบเถอะผมไม่มีอะไรนะแหละ
แปะพอดี
ขอแปลหน่อยครับ
คืนไป เราไม่คุยด้วยกันแล้ว
อุ้ยเอาเลย
เราไม่คุยด้วยกันด้วยดิธรรมดาแล้ว
สกิล
งั้นผมเคาน์เตอร์เลยเอ้ยไม่ได้เลยยังไม่ถึงเขา จัว
ใจเย็นใจเย็น
จัวปุ๊บบอกด้วย
เธอใจเย็นดิก็ดูดิก็ดูเองแค่นั้นแหละ
จั่วสอง แล้วก็ขึ้นเตะพี่
อ่ะเริ่มเทิร์นแล้วครับ
เอาเลย
เข้าเทิร์น
จัวดิ
รอ
เคาน์เตอร์จัว
charge and drop
ขอเช็คเรตติ้งในเกมหน่อย
เอาเลย
ขอระเบิดน้องหน่อยได้ไหม
ระเบิดอะไร
ให้ให้น้องไหม
หื
ให้ไหม ไม่มีเหรอ
ไม่มี
นิดเดียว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 
<laughs> หน้าเวอร์ยิ่ง
จั่วจั่ว ทิ้งมังกรลูกตีโหมีคนตี
จั่วสองใบ
โอ้ยลืมเอาเลย
ทิ้งเปอร์ซี
ก็เรายังคุยกันได้ไงว่ามือเรายังเน่าเหมือนกันไง
โอ้โหมีเหี้ยอะไร
จั่วขนาดนั้นมือไม่ขึ้นไม่รู้จะพูดอะไรแล้วล่ะครับ
เหี้ย
เอ้ยไม่พักเลย
โอ้โหเทพไฟฟ้า
เอาเลย
สองใบขึ้นมือสองใบเข้าเกต
เลยทรงเริ่มเป็นจูต้องเข้าแล้วจังหวะนี้
เอเนจี
เบนโจนี่มันทำอะไรเก็บการ์ดที่แตกต่างใช่ไหม
เก็บสิบสองไป
อ่านหน่อยอ่านหน่อย
มันก็จะแบบเข้าโซจากหนึ่งเกต
ได้เสิร์ฟเด็ก
สิบสองใบนี่คือไม่เกี่ยงเผาไม่เกี่ยงอะไรเลยใช่ไหม
ได้จากสองเกต
อ่าห้ามซ้ำ
อ๋อห้ามซ้ำอย่างเดียว
โอเค
มันเล่นกับเด็กนี้ได้ไหมได้ได้หมดเลยนะ
เปนตี้ แป๊บนึงน้อง
อันนี้ก่อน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 
อ่าทำอะไร
อ่ะสองจุดสองนี่
มอนสเตอร์ตัวที่สาม
ได้โจสองเฉยนะโอเค
โลโยตี
มัน
เฮ้ย
เอาเลยยาวๆ
แล้วก็แล้วก็
อ๋อไม่ใช่ overturn จะว่าหน่อย
เคาน์เตอร์ไหมดูไม่ได้สั่งครั้งยัง
โอ้ตัวใช้ไปแล้วพี่
ใช่
อืม
อย่าทุกใบได้ทิปเปิลนะ
อ่ะขึ้นเตะพี่ใจฮิวจั่ว
น่ะละเอียด คิดก่อนคิดก่อน
ทอดหนึ่งโซ่ นอน
เคาน์เตอร์เคาน์เตอร์
อ่าแป๊บนึง
อ่าได้ได้
ฟาร์มดรอปก่อน
สี่โอเคนอนถูกแล้วจน
เจ๋งดี
อืม <coughs> แบทเลยแบทเลย
มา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 
มาเลย
ไม่ทำอะไรเนาะ
อ่าไม่ตีพี่ทำอะไรปะ
ไม่ทำอะไรไม่ทำอะไร
ไม่ทำอะไรเหมือนกัน
ก็เข้าไปนอนเลย
ไม่มีอะไร
ลิงก์กลาง
ผ่านเลยแปดร้อย
ไม่แปะไม่แปะ <laughs> เริ่ม turn เริ่ม turn draw
ประกาศ เชน
อ่าตอนพี่เริ่มเธอนะ
ส่ง
อ่ะฮะ
ส่งไอเทม
อ่า
เกมนี้
อิชิ
คิวจัว
ส่งไอเทมอ่า เก้า
เวอร์
ชัดรอ
ดูก่อน
แบบนี้เหรอใช่แบบนี้แหละ
โอเคเบนเฟสขึ้นเตะ
ครับผม
แล้วก็เทคอันนี้ก่อนส่ง
เวอร์เวอร์เวอร์
ลุกหมดอ่ะเอาอะไรไหม
อ่ะลงมีแจ็คอยู่จั่ว
อืม
ความหวังสุดท้ายของมนุษยชาติ เดสตินี
คิดแป๊บ
อ่ะทำอะไรไหม
ยก
หนึ่งหมื่นเท่าไหร่นะสองพัน
ใช่มีหมื่นสองอ่า
คิดก่อน
อ่าตอนขึ้นเตะนี่พี่
อ่ะฮะ
เกียรติไหนจั่ว
ทำอะไรอีกไหม
อ่ะฮะ
ดูก่อน ผมผมยังเชื่อมั่นในพลังแห่งพระเจ้า
ต่อเลย
มามา
ชุคอร์ดไนท์
ไฟนอล
เอาไอ้ใช่
ไม่ทำอะไรเนาะ
ไม่ทำพี่ไม่ทำ
final ก่อนจะ final เลย
อ่ะก็ไฟนอลไงก็ไฟนอล
final เลยเหรอไม่จะแป๊บแป๊บแป๊บก่อน final ก่อน final
ไม่ก่อนไฟนอลอัพแบท
ให้ฟาร์มหน่อย แม่ง ผมผมเชื่อผม
ไปที่สามอ่ะ
Dimension E
ผมยังเชื่อในพลังของพระเจ้า
เออ
อืม
ให้ไปนี่แล้วเดี๋ยว
เชื่อเลยพี่เชื่อเลย
พระเจ้า รอ
พระเจ้านั้นมีอยู่จริงเพราะพระเจ้านั้นคือเบคอน
ทำอะไรอีกไหม
อ่าลดคอร์สในมือเนาะ
โอเค
ก็ตีกลางก่อน
แปะ จน
อืมโอเค
อ๋อจะตีก่อนเหรอ ก็ยังไงแม่งก็ไม่มีเชี่ยอะไรอยู่แล้วนะ งั้นเดิมพัน
โอเคแอคแท็กเฟส
อ่ารับหนึ่ง
แท็กอ่ะ
ลดสองอ่ะ
อ่าสกิลพี่
มีนู้นไหม
จะเลท
ตีกลาง อ่าตีกลางเฉยๆเลย
เก็บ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 
โอเคชนะเพื่อน
ใครชนะนะ
อีกข้าง
ผมนะ
อ้าววันนี้เจอ
ถึงไหมสี่พัน
พลังไง
ก่อน
พลังไง
Final Phase Final Phase
อ่าไฟนอลเฟสระยะที
ไม่คุยด้วยละร้อนไม่ขึ้นเลย
ผ่าน turn ครับ รถโอ้
ชุด
เนี่ยจัดจัดไม่ยอมให้ผมเล่นเนี่ย
เราไปแปะรอใส่พี่ตังบ่อยเกินพี่ภูลุกขึ้นได้แล้ว
จัดไม่ยอมให้เล่นตัวเนี้ย อ่า
เออจั่ว
อยากเล่นเป็นโจ
แล้วก็เข้าเมน
เฮียแล้ว
ขึ้น
มาเลย
เพิ่งเห็นพี่โป้งใส่
เตะขึ้นเตะ
เอาเลย
เบเซอร์เต็มไปเลยเฮีย
เก็บแป๊บ
อ่าขึ้นเตะบอลพี่ใจคิวจั่ว
เอาเลยครับ
ขึ้นเตะไอเทม
เอาเลย
ผมยึดโทรศัพท์คืนเขาแล้ว
มานะ
ก่อนชนะงั้นเหรอ
ได้ได้ได้
ไม่ได้จะเล่น
จ้า
การการ comeback ของจัสกอน
เอาเลย
แล้วพี่ไปหยิบไอ้เดนเจอร์เพนมาให้ไหม
เนี่ยไม่
หยุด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 เรายังคุยกันได้นะถ้าเล่นนิทานอ่ะ
มือกี่ใบ
หกไป
แต่ถ้าเล่นเดนเจอร์เราไม่คุยกันแล้วนะ
ทำไมมึงเล่นกูมึงก็ชนะกูบ่อยออก
ขอดูมือหน่อย
ตอนซ้อมไง
อืม
เอา
มันผมไม่ซ้อมแล้วไม่แพ้บ่อยชิบหายเลยขนาดชีวิตชิบหาย
คิดแป๊บหนึ่ง
แบบนี้ใช่ไหม
อยู่ๆแบบสายชาปกติไม่ขึ้นมาขึ้นมา
<laughs> ก็เหี้ยแล้วพี่
มันขึ้นมาแต่มันไม่มีไฟฟ้าแล้วก็ไม่มีล้อด้วย
เออ
ไม่น่าเลย
เริ่มก่อนยังไงดี
ขอเลือกทีกลับไปหน่อย
เอ้ย
โอเค
จั่วสอง
เนี่ยเดี๋ยวผมเสกรถให้คุณเลย
ขอเริ่มก่อนแล้วกัน
อ่ะตัวที่สามพี่แล้วทีพี่จั่วได้ปะ
ไม่ไม่มี
โอเค
เริ่มเทิร์น
ชาร์จจั่ว
draw
อ่าแล้วก็สกิล
อืม
อ่ะฮะ
อ่าแต่เก็บ จั่วสอง ชาร์จจั่ว
ชาร์จจั่ว บัดดี้คอบัดดี้ของฉัน
เฮ้ย
อ่ะได้พี่ขุดอ่าทาร์เก็ตโอโซล่ากับอาม่า
เปิดมาก็เล่นมุกนี้เลย
เอาเลยเอาเลย
แต่หนึ่งเกตจั่วการ์ดสองใบ ตัดเวทเปล่า
มีที่ไหนอะ
อืม
ยังหวาดกลัวอยู่ใบนั้นใบเดียว อืม
อาม่า อ่าแล้วก็ขึ้นเทควีจะจั่ว
ลงทับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
กด
ตอน
อ๋อโอเค
ตัวนี้ก่อน
ลงมามา
ลง
อ่าโอเค
กลับมาก่อน
เทคตัวนี้ก่อนทิ้งเปิดหก
อ่าอันนี้กลับมาก่อน
อ่าเจ็บหนึ่งขึ้น
อะไรนะ อะอะไรกัน
เฮ้ยสนุกว่ะหยิบเดียวไกลกับลอตโลขึ้นมือ
อืมคืออะไรวะ
ฝึกเอ็นคอร์สได้เกียรติได้จั่ว
ไม่รู้ไม่รู้ฮิวจั่วก่อน
เอาเลยเอาเลย
เทคของอาโกเนียทิ้งเปิดสี่
จะจัดจั่ว
อ่าฮะ
อืมเปิดโล
ทุกการกระทำของตังนี่ดูน่าสงสัยไปหมดเลย
น่าสงสัย
สองใบมือสองใบเกต
แบทเทิลแบทเทิล
มาเลยมาเลยมาเลย
อ่าไม่ตี
อ่าแปดพันครับ
ไม่ตีครับผม
ไม่ทำอะไร
ไม่ทำอะไร
ลงพี่ใบที่สามเนาะ
ขอแซะอีหน่อย
ไม่มี
เอ้ยเอาไปเลย
ตัวนั้นเขาดูดุกว่าดูตัวนั้น
อ่าไม่ทำอะไร
ให้ยาไม่รู้เลย
มาไม่มีอะไร
ไปนอน
เข้าจัง
มาไม่มี
แปดรอดมา
ไม่มี ไม่ถึง
โอ้
แอนคอร์ส ทิ้งแอนคอร์สเปิดสาม
เชี่ยไปไกลดีกว่าชาร์จรอ
โอเคแปะ
จัวเกต จัว
ไม่ได้
แบทดาเมจเราคุยกันได้พี่โฟ
อ่าตอนขอบเมเด
มา
สองที่ ผ่าน
อ่า อืมสกิลสกิล
โอเค
เจอเลยครับ
ครอสในครับ
ครับผม
เฮ้ยเกินไปเยอะ
เจโอเดอร์
อืม
เฮ้ย
ลงมาเห็นเพื่อนได้จั่ว
เชื่อเลยเชื่อเลย
ครอสในครับอ่าเจ็บหนึ่ง
ลงมาเห็นเพื่อนได้จั่ว ไม่ได้ไอเทมเลย
หยิบหนึ่งใบขึ้นมือ
เยอะไปแล้ว
มันก็พอๆกับการที่เราไม่ได้ล้อไง
มึงรู้เทมว่า ให้กูได้ไอเทมก่อน
หยิบใบนี้
โอเค
ไม่
ดีไหม
ไม่มีไม่จ่าย
เอาใบนี้แหละ
มันก็พอๆกับการที่เราไม่มีล้อบนมือไงล่ะ
ดิไม่มีชาร์จโซไม่มีให้เอ็มมาชาร์จเลย
มีฮิตอะไรไหม
ไม่มีเลยไม่มีเหี้ยอะไรเลยมีเห็นเนี่ย
อ่ะขอเขาไปเพิ่มใบที่สามแล้ว
อืมเอาเลยพี่เอาเลย
สกิปไฟ
คอร์สในครับ
ต้องยกสกิฟายใส่กูด้วย
อ่ะตอนประกาศก่อน เออตี
โตลุนตัวเดิม
เหี้ยนี่ก็
แอคแท็กเฟสเลย
Attack Phase สกิล
ตัดสดจัง
ลิง
อืม
มีเข้าด้วยปกติ
นะ
ผมเลือกเป็นเด้งและยิงหนึ่งไลท์
ไม่เข้าตายได้จั่ว
เด้งและยิงหนึ่งไลท์
ใช่
จบเทิร์น
ไม่กันเด้งเหรอ
เอาไฟนั่นดีกว่า
โซกาครับ
ไปนั่น
อ่าไม่โดนไป
ก็ทำเยอะหน่อย
อ่าไม่โดนใช่
ยังต้องทำด้วยเหรอตอนนี้
แอสเซอร์นะครับแอสเซอร์
ก็ผมจะไปรถเนี่ย แล้วก็ช่วง
จะตีละ
เอาเลย
ระหว่างจบเทิร์นที่ยังกองเป็นรถ
ตีตัวยืน
อ่ะจากการและเกตไลท์
ยังต้องมีอะไรทำช่วงนั้นด้วยเหรอ
เอาเลยครับ
มันเชนผมจะได้เผื่ออาโกเนียผมจะมีอีกรอบไง
ประกอบห้ามลุก
เอ้ยผ่าน
พอมันจะได้จบเทิร์นที่อาโกเนียเป็นวันเปิดเทิร์นไง ระเบิดอาโกเนียตอนจบเทิร์น
แปดรถ
เป็นไร
อ๋อแสดงว่ามีอโคเนียไปที่สองในมือ
ชิน
ไม่มีล็อก
เอาแล้วมึงจะกลัวเธอละครั้งเพื่อ
เฮ้ยรับไม่ได้พวกตระกูลชิน
เทคมันเมื่อห้ามลงไง
แล้วแฟกชินจากจัสกอน
ไม่ใช่เทิร์นละครั้งแต่เป็นเทิร์นห้ามลงทิ้งตัวสิ เริ่ม turn draw ตอนนี้อะไรดีวะ
เริ่มเถอะ
ครับผม
เฮ้ยไม่ไม่ได้
จั่ว
ได้อยู่ charge and draw
ชาร์จจั่วเปลี่ยนเฟสขึ้นถิ
เอาเลย
เอ้ยไม่ใช่ draw
เอ๊ะก็ต้องรอทำอะไรได้
หนึ่งสอง สาม ทิ้งเป็น ทิ้งเป็นอะไรดีของไม่น่าอืมของไม่
อืม
อืม
อ่ะขึ้นเทคตัวมาลอย
เอาเลย
ขึ้นเทคตัวไอเทม
อ่ะ
ไอ้เข็มทุกคนด้วยรับไม่ได้ลง
อ่ะสลายคอร์ด
เปิดสี่
อื มฮึ สลายคอร์สสลายคอร์สสลายคอร์สเอาเลยเอาเลยเอาเลย
หนึ่งสองกี่
โอ้ให้ด้วย
มีการถอดโซ่นะ
โอเค
บวกสองพันหน้าหลังมีตัดเวทกับเมดิ
ลงไป ยก ลงเลยที่ไม่สามแล้ว
โอเค อ่ะชาร์จสามเกต
เก็บปืน
ชาร์จสามเกียร์
มาถึงก็เจอปืน
ดูดำหน่อย
ได้ได้ได้
แล้วอ่ะ
แบท
เอ่อทำอะไรไม่ได้อะนะ
อืม
ประกาศเคาน์เตอร์อ่ะจะประกาศเคาน์เตอร์ใช่ไหม
ยังยังยังรีบจังอ่ะรีบจังอ่ะเขาจะทำอะไรใส่กูวะ
ตัดเวทครับ
โอเค
แบทเลยไม่ไม่ไม่เคาน์เตอร์อะไร
อ่ะเคลือบสิ
ตี
อืม
ทำลายเอมมาทิ้ง ชาร์จ จัว จัวเอมมาตาย ทำลายกลับ
เอ็มมาตายอีกแล้วเหรอ
เอมมาชอบตายอยู่แล้ว
เครื่อง
อืมอืม
ไอ้นั่นเป็นเคาน์เตอร์ไม่เคยเห็นใช้ตอนเคาน์เตอร์เลย
เออเนี่ยเด้งเด้ง
อ่ะสกิลสกิล
ปกติเห็นใช้เปิดตลอดไม่เคย
เอาเลย
เขาใช้ก่อนว่าเขา
รู้
จั่วสอง
กลัวโดนอะไรสักอย่างไงอ่ะพี่ทำอะไรไว้เนี่ย
ชาร์จ
ไม่ได้ไง
จั่ว
ไฟนอล
มา ทำอะไรได้
ลง
เสียงเหเราทำอะไรได้อะเศร้าจังอะ
อ่ะขึ้นเทคดิ
เอาเลย
เด้ง
เดินไปทางไหนก็เจอแต่คำว่าวาไรตี้
โซกะอ่ะแล้วก็ขึ้นเทค
อ่ะฮะ
เฮ้ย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 โทรศัพท์
เฮ้ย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 
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่ใส่กรอบโรโบคอป
ใครอะ
เฮ้ย
นี่
อ่ะขึ้นเทคที
เราใส่กรอบแบบโรโบคอป
นี่ขายขาอ้อมมาครับ
โซกะ
จริงๆไม่กลัวเลยถ้าตกนี้ กรอบแบบนี้ไม่กลัวแต่ว่าอย่าให้หน้าลงอย่างเดียวนี่
ขึ้นเทคที
เอาเลย
ทิ้ง
และส่วนใหญ่เขาเอาหน้าลงกันเลย
ไม่ใส่ฟิล์มด้วยนี่
โซกะ
อ่ะ
ไม่ได้ใส่ฟิล์ม
อีกรอบหนึ่ง
ลืม
ลงหน้าเรียบร้อยออกมาเลย
อะไรอ่ะ
โซกะ
ทำอะไรไซบอร์ด
ลืมไซบอร์ด
เฮ้ยมีกูไซบอร์ดกูตายแล้วแม่เลย กูโดนแย่ดูแบบผมไซอะไรดี
ไม่ไซไปข้างหน้าเดี๋ยวไอเดี๋ยวไอเทมหลุดเหมือนเคยเลย
เดี๋ยวนะไม่ใช่ว่า
อ่ะกดต่ออีก
ต่อไปที่ไม่หมดเปลี่ยนสาย
คิดแบบนึง
ได้ได้ได้
โซกะ
โอเค เปิดสี่
เอาเลย
ความเราเป็นแคนเซิลเวย์นะ
เฮ้ยเฮ้ยมันยังไม่ถึงเวลาเย็น เฮ้ยของมันยังมาไม่ถึง
ไม่ถึงเวลาเลย
ของมันยังมาไม่ถึงอย่าทำอย่างนั้นสิคุณภูริศ
แต่ถ้าเกิดว่า
เฮ้ยการ์ดขาวๆอะไรอ่ะ
ไม่รู้จักอ่ะ
เฮ้
โอ้
เขาใส่อะไรอ่ะ
โห
เขาใส่อะไรสีขาวๆอ่ะ
ใส่อะไรอ่ะ โอ้สี่ใบเลยเหรอ
เขาใส่อะไรสีขาวๆสี่ใบอ่ะ
จัดใส่ไหม จัดต้องใส่สักสิบใบละ
ดีดอ
ปวดอ่ะ
อ่า
เห็นการ์ดขาวๆที่เขายัดไปแล้วเจ็บปวด
พี่เด็กก็อาจจะโจทย์ในมือเปิดไม่ติดก็ได้เปล่า
แต่มันติดทุกครั้งนะใครเริ่มก่อนพี่บู
พี่ขอเริ่มก่อน ปอน โอ ที เค พี่ไม่ได้
อ่ะขึ้นเทคดิ
ได้นะ
อ่าทิ้งเป็น
โซรุน
อ่าแป๊บแป๊บ
อ่าโอเคค่อยว่ากัน
คุณก็รู้นี่
ทับเลย
แล้วก็ ที เอส นะ
แน่นอนอยู่แล้วว่าการ์ด ที เอสใครๆเขาก็เล่นกัน
อันนี้เข้าตอนไหนก็ได้เลย
อ่าอันนี้อ่ะ
ไม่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 ไอเทคเนี่ยที่เอาเด็กยัดเข้าตอนไหนก็ได้
อ่าเอาเด็กยัด หลังจากเนี่ยหลังจากทิ้งนี้
อย่าบอกที่ก็โม่สามคีแล้วผ่านเธอ
อ๋อโอเคโอเค ไม่ต้องเข้าใน final อย่างเดียวไอเทคยัดโอเคโอเค
อ่าไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
ลงมีเพื่อนได้จัว
ไม่เอาเกียร์หน่อย
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
เออมีแค่นี้จริง
โอ้ยต้องการ
แล้วเดี๋ยวก็ได้กดเอม่าแล้ว
Chaos Triple Butter ครับ
เนี่ยคุณต้องฝากถึงแล้ว
มือกี่ใบ
อ่ามือสองสาม
โอ้โห
หกเก้าใบ
จัวจัว
คิดแป๊บ
ได้ได้
จัว
เฮ้ยจั่วสามเลยเยอะจังวะ
ไป
ก่อนจบเทิร์นก็เรียกเอ็มมากลับมาจบ
เออครับรอเราคุยกันได้
เร็วสิ โอเคเจ็บหนึ่ง
โอเค
ขึ้นมือ
อืมอืม
อ่ะขึ้นอ่าขึ้นเทคต่อไป
ครับผม
ชาร์จ
ทิ้ง target
เดี๋ยวรอ
ต่อโซ่ นอน
โอเคจบ
ทิ้งมือหนึ่งใบ
อ่ะโม่สองจดสอง
อืมทิ้งมือหนึ่งใบ
โอเค
เปิดหก
อ่ะแล้วก็ขึ้นเทคเลย target
เอาเลย โซกา
ไปก่อนเดี๋ยวแข่งเสร็จแล้วไปชาบูเลยดีกว่าอุ้ย
มันก็ต้องไปอยู่แล้วปะ
อ่ะขึ้นเทคต่อ
เนี่ยเห็นไหมพูดแล้วนะ
เอาเลยครับ
เรื่องไหนบอกไม่อยากกิน
อ่ะแล้วก็คาร์ดสุดท้าย
พี่ถ้าก่อนพร้อมพี่พร้อมเสมอ
ขึ้นมือเลย
อันนี้ตัวที่สอง
ไหนการดำๆกูวะ
ในการขาวขาวกูวะ
ตัวที่สาม
เขาเกลียดอย่างนั้นอ่ะ
แล้วดีเลย
ดุ้งเลย
โอเค ใส่ปืน battle ดิ
เออยอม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 
โอ
โอเค
้
ไอ้เหี้ยกันกันตาเหลือก
น่าจะไปที่สามแล้วพี่ทำอะไรป่ะ
ไม่มี
สองศูนย์นะครับอาม่านะครับชนะไป